สวัสดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้เนาะพป๊อกับซาซายคือเกาเนาะมาเห็ดกับเขาเสาคือเกาพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ได้เมนูอันเมียงหมูสามสันเนาะน้ำพริกถั่วตัดยังต้มหมูอยู่พี่น้องตัวนี้คุดว่าเอ้คุดยากันเมียงหมูเนาะเมียงหมูสามสันหอกับพักเลยลายนะเนาะเตรียมพักไว้เลยเดยอเนาะ ผักกะล่าย,ย่างแหงเมี่ยงหมูสามสันน้ำพริกทัวตดัดแ่บๆเด้อ้มนี่ผักกะลายแางเจสิพาไปเบิ่งหมูเนาะยังต้มหมูไว้อยู่หนาเซีัน GN ใจหลายๆพี่น้องหมูสามสันเนาะซื้อมาสองเซน ต้มให้มันเป,เปื่อยๆปพน่ะน่าสิปเปื่อยได้แล้วมั้งต้มไฟอ่อนไวสะดนเลยเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันพี่น้องกัดเมียนพริกแห้งแล้วก็กระเทียมแล้วกับอย่างว่าขนมถั่วตัดโป๊ะเพินเอิดนะ เอามาต่ำใส่กันเนาะเหต่ตาสูตรตามสไตล์สไตลนี่เลยนะ <c oughs> ซิมเบ่งมันแ่บแล้วก็โอเคได้เนาะเดี๋ยวต่ำกันเลยพี่น้องได้แล้วพี่น้องเจวเป็นแต่แ่บนะผักเลยลายนะเดี๋ยวเสี่ยนไปหั่นหมูก่อนเนาะ น้ำจิ้มไปนแต่แซ่บคักได้เลยพี่เนอะหมูสามสันหั่นบางๆเดิอเนาะจังกินแซ่บหั่นตอนนากินหมดแซ่บน้ำจิ้มจีดจานแห้ เป็นแต่แสบ่ะพี่น้องมูสามสัน้วกาเห็นบ่พักมาเป็นส่วนเนาะ

แผลเป็น,น,นอ่ะยังทาหนึ่งเขา่าอยู่เนาะเขายังบวสุกป,ปลาทุกคนกินเขาน้ำกันคุณยายมากินผักเนาะก็เลยเอาผักเลยลยกินกับข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวยังปนกันหมูสามสันน้ำพริกถั่วตัด พักเน้นเนนสลัดเนาะแล้วก็พักกาดหอมพักซีปะทุกคนกินขขาวน้ำซาวาซเด้วยเนาะเมนูเม,มียงหมูสามสันน้ำพริกทั่วตัดเนาะ